เปิดตัว realme GT 8 Pro การปฏิวัติในกล้องมือถือด้วย Ricoh GR และกรอบกล้องที่ถอดเปลี่ยนได้ ยุคใหม่ของเรือธง ประสิทธิภาพสูงสุด และการถ่ายภาพที่มีเอกลักษณ์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา realme ได้ประกาศเปิดตัว realme GT 8 Pro ในประเทศจีน ซึ่งเป็นการเผยแพร่สมาร์ทโฟน เรือธงรุ่นใหม่ ที่มีคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ และเป็นการประกาศสงครามในตลาดพรีเมียมพร้อมกับนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อน realme GT 8 Pro ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด และสไตล์ที่แตกต่าง พร้อมกับประสบการณ์การถ่ายภาพระดับมืออาชีพทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติที่แรงและมีเอกลักษณ์ด้านภาพถ่าย ใจกลางของ GT 8 Pro คือชิปเซ็ตเรือธง Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า Extreme Edition ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม สาม เอ็น เอ็ม ซึ่งมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก Adreno แปดร้อยสี่สิบ และ RAM เอ็น วี ดี ไอ ห้า เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก จี บี ทำให้มันมีพลังประมวลผลที่ทรงพลังมากที่สุด ในตลาดนอกจากนี้ realme ยังเพิ่มกราฟิกชิปที่ออกแบบเอง อาร์ หนึ่ง เพื่อช่วยเสริม การทำงานของ จี พี ยู และยกระดับประสบการณ์การเล่นเกมและการแสดงผล จุดเด่นของ GT 8 Pro ยังมีหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วที่มีความละเอียดสูง คิว เอช ดี และอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่งทำให้การใช้งานมันเป็นไปอย่างลื่นไหล และมีแบตเตอรี่ความจุมหมา เจ็ดพัน mAh ที่รองรับชาร์จไวมีสาย หนึ่งสองศูนย์ ดับเบิลยู และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการใช้งานยาวนาน แต่จุดที่ทำให้ realme GT 8 Pro โดดเด่นเหนือเรือธงอื่น ในตลาดคือการเพิ่มเติมด้านสเปคเด่น และการปรับแต่ง และประสบการณ์การถ่ายภาพ ซึ่งเป็นจุดที่ realme สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งอื่น ๆ ที่มักจะเน้นเพียงกำลังซูม หรือความละเอียดพิกเซลเท่านั้น การถ่ายภาพระดับ Ricoh GR realme ได้มีการร่วมมือกับ Ricoh ซึ่งเป็นแบรนด์กล้องคอมแพคระดับตำนานเพื่อปรับจูนกล้องหลักของ GT 8 Pro ทำให้มันมีเอกลักษณ์ และลายเซ็นของภาพถ่ายสไตล์ Ricoh GR ซึ่งมีคอนทราสต์จัดจ้านสีสันสมจริง และความสมบูรณ์แบบสำหรับการถ่ายภาพทางถนน Street Photography กล้องหลักมีความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี พร้อมกับโหมดโทนภาพเอกลักษณ์ของ Ricoh GR ที่ให้ผู้ใช้เลือกถึง ห้า แบบ ชุดกล้องหลังที่ทรงพลัง GT 8 Pro มีชุดกล้องหลังที่มีความสามารถสูงมีกล้อง Periscope Telephoto สองร้อย เอ็ม พี ที่รองรับการซูม Optical สาม เอ็กซ์ และ Lossless Zoom สูงสุด สิบสอง เอ็กซ์ ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการถ่ายภาพที่ต้องการความละเอียดสูง และมีกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี ที่มีมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสิบหก องศาทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการถ่ายภาพที่ต้องการมุมมองกว้าง นวัตกรรมการออกแบบ โมดูลกล้องที่ถอดเปลี่ยนได้ realme GT 8 Pro เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของแบรนด์ที่มาพร้อมกับโมดูลกล้องที่ถอดเปลี่ยนได้ ซึ่งมีสลักเกลียว Torx สองตัวสำหรับการยึด ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นเรื่องความสวยงามแต่ยังเป็นการนำแนวคิด Modularization มาสู่ผู้บริโภคอย่างจริงจัง ผู้ใช้สามารถซื้อโมดูลดีไซน์ต่างๆ เพื่อเปลี่ยนได้เอง เพื่อให้เข้ากับสไตล์ในแต่ละวัน ซึ่งมีสไตล์ต่างๆ เช่น สี่เหลี่ยมกลม และหุ่นยนต์ ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความอิสระในการปรับแต่ง realme ได้เปิดไฟล์โมเดล สาม เอฟ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถพิมพ์สามมิติโมดูลเกาะกล้องในแบบที่ตนเองออกแบบได้อย่างอิสระ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนนักประดิษฐ์ maker ได้สร้างสรรค์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน realme GT 8 Pro ถูกวางตำแหน่งให้เป็น เรือธงนักฆ่าระดับพรีเมียม ซึ่งมีสเปคที่เทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนระดับสูงสุดของตลาด แต่มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติที่แรงและมีราคาที่เหมาะสม โดยสรุป realme GT 8 Pro ไม่ได้เพียงแต่เสนอสเปคที่แรงแต่ยังเสนอความอิสระ ในการปรับแต่ง และประสบการณ์การถ่ายภาพที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคในปัจจุบันมองหาความสำคัญมาก และการผสานกันระหว่างพลังของ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า แบตเตอรี่ เจ็ดพัน mAh และลายเซ็น Ricoh GR ทำให้ GT 8 Pro เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติที่แรงและมีเอกลักษณ์ด้านภาพถ่าย realme GT 8 Pro ได้เปิดตัวในประเทศจีน โดยมีราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งราคาขายจริงในประเทศไทย อาจมีการปรับเพิ่มเล็กน้อยจากภาษี และค่าใช้จ่ายในการนำเข้าและ GT 8 Pro เตรียมจะวางจำหน่ายในตลาดโลกเร็วๆนี้ ซึ่งจะสร้างแรงกระเพื่อมใหญ่ในตลาดเรือธงทั่วโลก